ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับผมนะครับสวัสดีสำหรับเอ่อท่านที่ปลูกทุเรียน ใหม่ๆนะครับผมนะครับจะเกิดปัญหา ต้นเหลืองเออใบเหลืองนะครับผมใบเหลืองแล้วก็ไม่แทงยอดนะครับ จะปลูกมาประมาณ หนึ่งถึงสองถึงสามเดือนนะครับผมนะครับ อาการนี้ก็มัก ก็จะเกิด มักจะเกิดกับ เอ่อชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ มันจะมีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับผมสาเหตุนะครับผมสาเหตุนะครับ หนึ่งก็คือนะครับ การปรับตัวของสภาพต้นนะครับต้นพันธุ์นะครับ การปรับตัวที่ เขาพยายามจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในแปลงเพาะปลูกมานานนะครับทีนี้ มาเจอกับอากาศที่ ร้อนนะครับ มาเจอกับลมที่แรงนะครับผม เขาก็จะเครียดนะครับผมพืชก็จะเครียดนะครับ แล้วก็ไม่กินอาหารนะครับผมไม่กินอาหารทางดินนะครับ ทีนี้เรา ก็จะทำอย่างไรนะครับผมก็ควร รดน้ำนะครับเพิ่มน้ำนะครับเพิ่มความชื้นให้กับดินแต่ไม่ต้องแฉะนะครับผมนะครับ ก็ต้องรอต้องใจเย็นๆนะครับผมต้องรอให้เขาปรับสภาพตัวได้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุนะครับผมนี่ครับก็ หนึ่งสาเหตุหลักก็คือมาจากต้นพันธุ์นะครับจากความเครียดแล้วก็ไม่กินอาหารทีนี้ยอดก็ไม่แตกนะครับรากก็ไม่เดินนะครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุนะครับผม ส่วนสาเหตุที่สองนะครับผมสาเหตุที่สองนะครับ การที่เราปลูกลึกเกินไปนะครับผมการที่เราปลูกลึกเกินไปนะครับ ทีนี้รากทุเรียนก็ไม่เดินนะครับผม เพราะว่าเราปลูกลึกทีนี้ ดินมันจะก็จะไปกดแน่นนะครับผมที่รากนะครับผมทำให้รากเดินไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ ปลูกลึกเกินไปก็ ไม่เจริญเติบโตนะครับทุเรียนอาจจะต้นแคระแกนนะครับ ถึงรากเดินก็เดินได้ไม่สุดนะครับผม ยอดก็ออกมาเล็กๆนะครับ สิ่งที่สำสิ่งที่ควรทำก็คือปลูกให้ ตื้นๆนะครับผมไม่ควรปลูกลึกนะครับนะครับ ให้ถุงดินเก่าเสมอกับ ดินที่เราปรุงไว้นะครับ ให้ปากถุงถุงดินเก่านะครับผมครับปากดินที่ติดมากับต้นนะครับให้เสมอกับ ดินที่เราปรุงไว้นะครับทำโคกไว้นะครับ นะครับ ไม่ต้องกบลึกนะครับ ไม่ต้องปลูกลึกนะครับผมครับ แล้วแล้วก็สาเหตุที่สามนะครับสาเหตุที่สามก็ก็คือนะครับ รดน้ำเยอะเกินไปนะครับผมรดน้ำเยอะเกินไปนะครับ จะทำให้ ดินมันแฉะนะครับดินมันแฉะไม่มีโอกาสได้แห้งนะครับผมนะครับ นี่ก็จะทำให้รากทุเรียนไม่เดินนะครับเพราะว่า รากทุเรียนก็ต้องการ อากาศนะครับ ต้องมีโพรงอากาศในดินนะครับผมก็ควร รดน้ำให้พอประมาณนะครับผมให้มี ความชื้นสลับกับแห้งนะครับผมนะครับ ความชื้นสลับกับแห้งนะครับ ก็จะทำให้รากทุเรียนเดินดีนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็มีสาเหตุอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ สาเหตุก็จะประมาณนี้นะครับผมหนึ่งนะครับ ต้นปรับตัวกับสภาพอากาศนะครับผมนะครับ ข้อนี้ต้องใจเย็นๆนะครับต้องรอนะครับ ให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศได้นะครับผม ข้อที่สองก็คือนะครับ สิ่งที่ทำให้ทุเรียนไม่เจริญเติบโตหรือแคระแกนก็คือนะครับ ปลูกลึกนะครับผมปลูกลึกเกินไปนะครับดินมันก็จะไปกดทับแน่นที่รากนะครับผมทำให้รากเดินไม่ได้นะครับผมข้อที่สามก็คือนะครับผมก็คือ น้ำนะครับผมรดน้ำเยอะเกินไปนะครับ จนทำให้ดินแฉะนะครับผมนะครับ ทำให้ดินแฉะ แล้วก็ไม่มีโพรงอากาศในดินนะครับรากก็ไม่เดินนะครับ มีน้ำซ้ำอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับผมเพราะว่าเชื้อรามันจะชอบดินที่มีความชื้นสูงนะครับผมก็ควรลด เอ่อ ชื้นๆก็พอนะครับสลับกับแห้งบ้างนะครับผมนะครับ นะครับ อาจจะ เอ่อหาเศษหญ้าเศษฟางมาคุมนะครับเพื่อ เอ่อรักษาความชื้นหน้าดินไว้นะครับผมนะครับ เราก็จะต้องเอ่อจะได้ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับทุเรียนที่ปลูกใหม่หนึ่งถึงสองถึงสามเดือนนะครับ เอ่อมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่านะครับ ทำให้ทุเรียนแตกยอดทำยังไงครับทุเรียนไม่แตกยอดครับผมปลูกแล้วเหลืองแคระแกนนะครับต้นมีเจริญเติบโตนะครับก็จะประมาณนี้นะผมเหตุผลนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผม วันนี้ก็ได้ทำนำแนวทางมาบอกกับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ในต้นฉบับเอ่อของชาวสวนนะครับชาวสวนนะครับ อาจจะไม่มีหลักวิชาการเยอะนะครับผมครับ ผมก็ได้นำเสนอในประสบการณ์นะครับที่ผมได้เจอมานะครับ ครับมาบอกกับ แนวทางกับเพื่อนๆนะครับผมให้นำไปปรับใช้กันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมีอยู่สามข้อนี้นะครับผมหลักๆนะครับผมนะครับ ส่วนผมปลูกที่เดือนเอ่อมิถุนายนก็จะปลูกในต้นฤดูฝนนะครับผม ต้นฤดูฝนนะครับก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะครับเพราะว่า สวนผมอยู่พื้นที่ภาคอีสานนะครับผมพื้นที่ภาคอีสานก็ฝนก็ ลงมาไม่เยอะเหมือนภาคใต้นะครับผมนะครับ แสงแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเดือนเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ควรปลูกเดือนนั้นเลยนะครับเดือนที่เหมาะที่สุดเลยนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนในภาคอีสานนะครับผมเดือนมิถุนายนครับ กรกฎานะครับผมเป็นช่วงเข้าหน้าฝนนะครับผมแต่ฝนไม่เยอะนะผมฝนไม่เยอะนะครับ ฝนไม่เยอะนะครับ มันจะมีความชื้นสัมผัสที่พอดีนะครับผมนะครับในอากาศและก็ทางดินนะครับผมสำหรับ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎานะครับผมนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็บอกกับแนวทางกับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ เป็นช่วงเดือนที่เหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนที่สุดเลยนะครับ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎานะครับผม ก็เริ่มต้นเข้าหน้าฝนนะครับผม จะทำให้ดินมีความชื้นแล้วก็ความชื้นในอากาศสัมผัสเยอะนะครับผมนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็อากาศไม่ร้อนมากนะครับผมนะครับ อากาศไม่ร้อนมากทีนี้ ทุเรียนมันก็จะปรับตัวได้ดีได้เร็วนะครับ ครับก็บอกกับแนวทางกับเพื่อนๆนะครับผมนะครับสำหรับเดือนไหนที่จะปลูกทุเรียนที่ดีที่สุดนะครับสำหรับภาคอีสานครับ ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับกรกฎานะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ส่วนผมอยู่โคราชนะครับ ผมอยู่อำเภอคอนบุรีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้นำแนวทางดีๆมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ผมนะครับ ในต้นฉบับของ ชาวสวนนะครับ ชาวสวนเหมือนกันก็ แนะนำแนวทางกันนะครับ ผมนะครับ ก็ ดูแต่ละพื้นที่นะครับผมนะครับ ในการปลูกทุเรียนก็ดูในช่วงไหนที่มันไม่ค่อยมีอากาศที่ร้อนมากนะครับ ผมนะครับ ก็ให้ดูเอานะครับ ผมนะครับ ช่วงเดือนไหนมันจะร้อนนะครับ ผมเดือน เอ่อมีนาเมษานะครับ นะครับ มีนาเมษานะครับ ตั้งแต่กุมภามีนาเมษามาเลยนะครับ ห้ามปลูกนะครับ ไม่ควรปลูกนะครับ ผมไม่ควรปลูก เพราะว่าปลูกมาเจอกับอากาศที่ร้อนแรงนะครับ ในช่วงของเดือนมีนาเมษานี่มันก็ จะปรับตัวได้นะจะปรับตัวนานนะครับ ผมนะครับ เขาก็จะจะโทรมเร็วนะครับ ผม ต้นทุเรียนต้นทุเรียนก็จะโทรมเร็วนะครับ เพราะว่าเขาเจออากาศที่ร้อนนะครับนะครับ ก็ ต้องดูในพื้นที่ตัวเองครับผมว่ามีอากาศแบบไหนนะครับ แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่ภูมิภาคนะครับ ผมนะครับ แล้วแต่อากาศของแต่ละภูมิภาคนะครับ ผมนะครับ ก็ให้ดูความเหมาะสมนะครับ เอาที่ตอนช่วงที่ไม่มีอากาศร้อนมากนะครับ ผมนะครับ ก็ช่วงนั้นก็เหมาะนะครับผมแก่การปลูกทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ หนึ่งปีห้าเดือนนะครับผมนี่หนึ่งปีห้าเดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผม นะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางมานำเสนอกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ สำหรับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเจอเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ